สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับคู่มวยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือคู่เอกนำรายการนะครับเดิมทีนี่จะเป็นทางด้านของวันบินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับพบกับธีรพลแดงเขาสายครับก็เป็นทางด้านของวันบินนะครับที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับทีมงานเกียรติเพชรครับก็เลยดึงเอาทางด้านของเจ้าสุดหล่อสอโต๊กปาจีนนะครับมาเข้าเวทแทนครับชกกับธีรพลนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับสามคู่ที่เหลือก็ยังอยู่ครบสี่คู่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับพบกับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยขวาครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับจังหวะฝีมือได้เข่าในได้นะครับในขณะที่เสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับหรือว่าเจ้าเสาเพชรเกษมนะครับตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องเช่นกันนะครับเป็นมวยขวาครับเตะต่อยรุนแรงนะครับอาวุธหลากหลายครับกาแลกกาบวกนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันนะครับเรทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ไข่ต่อรองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ฐานะของไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับจังหวะฝีมือได้เขาในได้นะครับตีต่อทีดูเก๋ากว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับหน้าเสือการเล่นการเชียร์ในเวทีนะครับสีเสื้อวจักรวุฒิเนี่ยผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับเลทไข่ต่อรองครับออกชอบไปที่ไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับจะเอาชนะเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองครับในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายทันทีครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับพบกับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกคมเก๋าเกมเลยนะครับในขณะที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าประตักมงคลซีนีมวยไทย นะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายนะเป็นมวยฝีมือจัดครับตั้งรับจับทางนะครับจังหวะสองเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับรวดเร็วหลากหลายครับฝีมือดีเลยนะครับเป็นมวยคนจัดนะครับสำหรับเจ้าเวนอมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับเพชรลีลานี่เป็นมวยขวาครับอาวุธหนักแรงนะครับในขณะที่เวนอมนี่เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือจัดนะครับ เลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของเวนอมนะครับเป็นต่อในราคา สามสอง นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้าประตักมงคลซินบีมวยไทยอ่ะนะครับจังหวะฝีมือดูจัดกว่านะครับทางมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับที่ตัวทีดูผิวกว่านะครับวันนี้เป็นมวยคนจัดด้วยนะครับเลทสามสองครับออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะครับไวกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับวันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้านของเพชรดีลาเอ็มยูเด่นไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับพบกับเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเก้าล้านสจแดนระยองครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะรูปร่างสูงยาวเลยนะครับฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมครับอาวุธหลากหลายนะครับสำหรับฐานะของเก้าล้านนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับในขณะที่คู่ชกนะครับเป็นเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยครับหรือว่าเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับขวางหน้าปลายหน้ายัดไส้แรงครับศอกสับศอกสวนอันตรายนะครับแรงปลายแข็งแกร่งนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับแน่นอนครับจังหวะฝีมือครับอยู่ที่เจ้าเก้าล้านนะครับประเภทมวยเข่าบู๊ดุดันนะครับมีศอกที่อันตรายเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรสังวานนะครับคู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะก็เป็นฐานะของเพชรสังวานครับที่เคยเอาชนะมาได้หนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดระยองอ่ะนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เสมอเก้าล้านนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ฐานะของเก้าล้านสจแดนระยองอ่ะนะครับดูว่าจังหวะฝีมือต้นๆไปก่อนนะเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับระยะประชิดมีหมัดมีศอกที่อันตรายนะครับที่ตัวทีดูว่าอาวุธนี่จะจัดจ้านกว่านะครับถ้าแพ้ก็แพ้พลิกท้ายนะครับแพ้หมดแรงแพ้ลูกเดินบทเดินเบียดนะครับแต่ว่าต้นๆในทรงมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับและฟอร์มช่วงหลังนี้สดด้วยนะครับสำหรับฐานะของเก้าล้านนะครับเลเสมอเก้าล้านครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือไอคิวมวยที่ดีกว่านะครับเบียดเอาชนะฐานะของเพชรสังวานสสมานกาเมนไปได้นะครับไปปลายไม่ยุบไม่แผ่วครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับสุดหล่อสจต้งปาจีนนะครับพบกับธีรพลแดงเขาทรายครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับสุดหล่อสจต้งปาจีนนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเข้าเวรแทนเจ้าวันวินแหละนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับสุดหล่อนะเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเลยนะครับเปิดเกมขวางเสียบขวางแทงนะครับศอกสับศอกสวนอันตรายเลยนะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สจารุวรรณนะครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นรุ่นพี่ครับธีรพลแดงเขาทรายครับหรือว่าดีทีลูกบ้านใหม่ นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในขวางหน้าค้ำแทงครับมีหมัดมีศอกสลับนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมเลยนะครับสำหรับทางด้านของธีรพลนะครับ วันนี้ก็เป็นมวยในรายการนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เนี่ยดูว่าเป็นเวทของเจ้าดีทีอ่ะนะครับเจ้าสุดหล่อนี่ก็ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมานะเพราะว่าวันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวเนี่ยดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยไปปล่อยน้ำหนักมาเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับประเภทมวยเข่านะครับบูดุดันได้หนุ่มได้สดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สุดหล่อนะครับประเภทรุ่นพี่เก๋าเกมนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของธีรพลนะครับ เลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เสมอสุดหล่อนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ฐานะของธีรพลแดงเขาทรายครับดูว่าอาวุธนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของดีทีนะครับเป็นมวยในรายการด้วยนะครับการเตรียมตัวเนี่ยมองว่าดูดีกว่าต้นต้นทรงมวยก็ถือว่าไปก่อนนะครับเจ้าสุดหล่อในวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมครับต้องอาศัยลูกใหญ่ลูกสดอะนะครับเดินบทเดินเบียดเข้าไปนะครับถ้าเจ้าธีรพลท้ายๆไม่ยุบไม่หมดไปก่อนเนี่ยดูว่าเรียบร้อยเลยนะครับเลเสมอสุดหล่อครับออกชอบไปที่ธีรพลแดงเขาทรายนะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะต้นต้นทรงมวยดูได้เปรียบนะครับเป็นมวยในรายการครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่ธีรพลแดงเขาทรายนะครับ และนี่ก็เป็นเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ถ่ายทอดสดครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับวันชกจริงครับเรทราคาต่อรองหรือว่าคู่มวยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ